ฮัลโหล เออเออเออถ่าข้าวหนึงถ่าข้าวหนึงกำลังสิออกไปเออน่าเอาแค่นี้ละแค่นี้ละ
นานไปแต่เช้าอีกแล้วไปทางไหนละมื้อนี่
ไปว่านแหอยู่หน้าหมู่แม่
มึงบ่เฮ็ดงานบ่
บ่มื้อนี่ข่อยลาแล้ว
มาจับเข่าคุยกันจะเข้าแน่บ่โดนดอก
จับเขาอีหยังอีกโอ้เอาเว้ามาเว้ามา
โตก็เป็นผู้ใหญ่ละเด้ลูกเศร้าหาสิเศร้าหกปีล่ะอีกจักหน่อยค่ะว่าสิเอาลูกเอาเมียอีกละวางแผนอนาคตเจ้าของไว้ไปว่าสิเฮ็ดหยังหั่นบ่แม่นแต่ละมื้อแต่ละเว้นสิเลาะเล่นได้เห็นบ่หมู่เขาหั่นใหญ่มานำกันเป็นเจ้าเป็นนายหมดล่ะบอกลูกแม่ยายสีหั่นจนกู้เงินมาเฮ็ดเฮือนได้ล่ะ มาเมืองเจ้าของในบัดที่นี่ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาขอติเงินแม่แล้วไปหาเลาะเล่นกับซุมเด็กน้อยอยู่งานการมีค่ะบ่ไปเฮ็ดมีแต่ลากับลาสมควรคิดใหม่ได้เลยเด้ลูกเอ้ยพ่อแม่ค่ะมีแต่สิเฒ่าไปหน้าเด้
โอ้ยแม่ เรื่องวางแผนชีวิตนี่บ่ต้องบอกข่อยดอกข่อยวางแผนไว้เบิดแล้วข่อยอยากเป็นอีหยังข่อยอยากอยู่หม้องใดหั่นข่อยคิดไว้แต่ก่อนเจ้าพุ่นแต่ว่าข่อยบ่เคยบอกเจ้าซื่อๆนี่แหละ
เออคันเป็นจั่งซั้นมันก็ดีอนาคตที่วางแผนไว้สิเฮ็ดอาชีพอิหยังล่ะ
เอ่ออาชีพที่ข่อยใฝ่ฝันไว้นี่ก็เป็นขี้เหล้าที่ร่ำรวย
พอให้พ่อแม่เพิ่งได้เนาะวื้อ
<laughs>
เป็นขี้เหล้าที่ร่ำรวย
ครับ
โอ้ยบักผีกัดกระมับมึงเอ้ยกูละหลงดีใจว่าลูกเจ้าของคิดได้ วางแผนเป็นมั่นเป็นเหมาะขี้เหล้าแม่งจะได้สิมาร่ำรวยอยู่เดี๋ยวนี้
เอาก็เจ้าถามอนาคตข่อยเนาะข่อยก็อยากมีเหล้ากินซุมื้อแล้วก็อยากมีเงินใช้ซุมื้อโดยบ่อยากเฮ็ดงานนี่นะ
วื้อ
<laughs> มามามาอย่าเว้าดูขอเงินแหน่จักร้อยแหน่
อุ้ยถามหยังเขาบ่ได้เรื่องได้เล่าจักเทื่อเดี๋ยวกูสิหาเงินสู่ใส่ดอกบักขี้เหล้าที่ร่ำรวย
จังซี่นะแม่แม่ข่อยนะ
กูเว้าใส่บักห่ามึง